วันนี้นะไอ้ตัวกูแม่งไม่สนใจแล้วกูเป็นประเทศที่โควิดอันดับหนึ่ง แต่เศรษฐกิจชิบหาย วายป่วงกูไม่สนใจนะครับนะ ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับญี่ปุ่นเองนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าลงทุนในประเทศไทยต่อมันขายไม่ได้ ถูกกีดกัน นะครับ เขาจึงไปลงทุนที่เวียดนามเพราะเวียดนามได้รับการส่งเสริม มีอเมริกาโอบอุ้มมีฝรั่งเศสมียุโรปโอบอุ้ม นะ แต่บ้านเราตอนนี้แม่งมีถูกกีดกันถูกตัดสิทธิ์ทุกวัน กะทิยังขายไม่ได้เลยตอนนี้ใช่ไหมครับ แล้วลงทุนจะอยู่แล้วใช่ไหมครับงั้นต้องรีบนะทำไงได้ประเทศเราเป็นประชาธิปไตยโดยเร็ว ก่อนที่มันจะสายไปนะวันนี้นะ ใครก็รู้ฝรั่งมันไม่ได้โง่หรอกประเทศเราไม่ได้มีประชาธิปไตยก็รู้อยู่ปกครองโดยทหาร โดย3 ป.ใช่ไหม ถึงบอกถ้าปล่อยให้มีผู้นำโง่ๆแบบนี้นะชิบหายประเทศเราจะบอกให้ อีกหน่อยลูกหลานแม่งไม่มีงานทำแล้ว วันนี้นักลงทุนไหลออกทุกวันทุกวันน่ะ มันยังไม่รู้ตัวมันเองเลยว่าผมผิดอะไรไอ้ชิบหาย พวกไอ้แก่ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกไอ้สัตว์แม่ง นะครับ เด็กๆเขารู้อนาคตเพราะนี้โลกเขามันทันสมัยเด็กมันอ่าน Google มันรู้อยู่ทุกวันว่าตอนนี้ เศรษฐกิจโลกวันนี้เขาช้อปปิ้งออนไลน์แล้วโลกไม่มีพรมแดนแล้ว วันนี้ประเทศเรากลายเป็นประเทศที่ช้อปปิ้ง เราไม่ได้เป็นประเทศขายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะสมัยก่อนประเทศเราขายของครับ แต่ตอนนี้เราเป็นประเทศซื้อ ใช่ไหมครับแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงล่ะไม่ได้สินค้าเราคืออะไรครับข้าว อ้อยมันสำปะหลัง แล้วจะไปสู้ได้ไงตอนนี้แม่งมันส่งเรามาเนี่ยไอ้สัตว์ 2-3 หมื่นเราส่งข้าวไป นะครับ 8,000 คันรถหนึ่งนะครับตันหนึ่งนะได้มา 8,000 ขนไปเป็นรถ10 ล้อได้มากี่หมื่น มันส่งนี่มันเต็มรถ10 ล้อเนี่ยเป็นมูลค่าเป็นร้อยเป็นพันล้าน เราเคยส่งเสริมนวัตกรรมอะไรบ้างในประเทศเรา นะครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์ทำส้นตีนอะไรบ้าง กระทรวงดิจิทัลทำอะไรบ้างวันนี้นอกจากจับข่าว news ไอ้ fake news ใช่ไหม ถึงบอกไงว่าการที่มีผู้นำที่ไม่มีวิสัยทัศน์มันเสียหายมาก นะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจกูเห็นหน้ากูก็จะเป็นลมแดดอยู่แล้วทุกวันนี้นะ ของเรานะมันเราเสียทุกอย่างให้เวียดนามไปหมดรองเท้าไนกี้รองเท้าคอนเวิร์สไปหมดแล้ว นะครับเรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเนี่ย คุณไปประชุมในเวทีโลกเขาก็ต้อนรับคุณอยู่แล้วแหละครับ เพราะมันตามมารยาทไม่มีใครเขาไล่คุณจากห้องประชุมหรอก แต่คุณมาขี้โม้ว่าโอ้ยคุณสนิทได้ใกล้ชิดคนนั้นคนนี้เขาอาจจะใกล้ชิดคุณด้วยความขยะแขยงก็ได้ ใช่ไหมครับ เขาจะมีนโยบายกีดกันเราสารพัดสารเพ ประเทศจะอยู่ได้ไงแล้วถ้าวันนี้เราถูกประชาคมโลกต่อต้านแบบนี้ นั้นสิ่งเดียวที่ทำให้ประเทศเรากลับมาได้เร็วสุดคือต้องมีรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย ต้องทำให้โลกเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีเป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มใบ ไม่มีการกดขี่ข่มเหง นะไม่มีระบบหมอบคลาน เพราะต่างชาติเขาลุกดาวเอาละนะครับ เขาเห็นแล้วก็เฮ้ย นะครับเรายังไม่เป็นประเทศที่เป็นนานาอารยประเทศนะครับยังเป็นระบบศักดินากดขี่อยู่ ดังนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจนะบริบทของสังคมโลกเขานะ ไอ้นี่ผมยังผิดอะไรมึงยังไม่รู้กับมึงผิดอะไรอ่ะ วันนี้ทั่วโลกก็เป็นโควิดกันเต็มไปหมดเลยมั้ง ประเทศไทยไม่มีโควิดกูเป็นแชมป์โลกเว้ยกูเป็นอันดับหนึ่งป้องกันโควิดได้แต่เศรษฐกิจชิบหายอ่ะ โรงงานย้ายคนไทยตกงานอีกหน่อยแม่ง กูละกลัวมากเลยว่าแม่งจะโจรขโมยเต็มบ้าน นะครับสิ่งเดียวที่บ้านเราเบ่งบานคือยาเสพติด ใช่ไหม วันนี้ผมนึงต้องอยู่ กับเด็ก เพื่อจะช่วยส่งมอบอนาคตดีๆพวกเขา นะปล่อยพวกไอ้เฒ่าพวกนี้บริหารประเทศชิบหายอยู่แล้วนะ7 ปีนี่เสียหายไปเท่าไหร่ก็มีแต่หนี้ นะครับแล้วก็มีไอ้เจ๊กกบฏไม่กี่ตระกูลแล้วครับที่แม่งร่ำรวยนะขณะที่คนไทยยากจนลง นะครับ ยังมามีหน้ามาถามอีกว่าผิดอะไรนะ เขาชิบหายไปกี่โรงงานแล้วครับ ถามที่เสียญี่ปุ่นไปได้จีนมาคุ้มไหม เราเสียญี่ปุ่นไปเราได้นักลงทุนจีนมาได้คุ้มอ่ะ จีนแม่งมาทีแม่งเอาเปรียบทุกอย่างอ่ะ ดูสันดานแม่งนี่กั้นแม่น้ำโขงจนแห้งมันยังไม่สนใจใครเลยอ่ะ มันสนใจแต่ตัวมันเนี่ย ใช่ไหมครับอันนี้ถึงต้องบอกให้ประยุทธ์คุณไปเถอะคุณอยู่ต่อแม่งประเทศชิบหายแน่ ต้องรีบให้มีประชาธิปไตยต้องทำรัฐธรรมนูญให้มีประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุด เพื่อจะได้ทำการค้าขายกับประเทศอื่นก่อนประเทศจะล้มสลายวันนี้ นักลงทุนอยู่แล้วกูขายของไม่ได้กูจะอยู่ทำไมกูก็ย้ายแล้วย้ายไปแล้วเขาไม่มีทางย้ายกลับหรอกครับเวียดนามมีแต่โตขึ้นเรามีแต่เตี้ยลง หลายคนยังแม่งไม่รู้ตัวนะก็คือแม่งอยู่ในกะลาไง นะครับประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยสอนให้คนคิดอ่ะไม่ค่อยไปมองโลกกว้างอ่ะสอนให้อยู่แต่ในกะลาเอากะลาครอบไว้ครับ ใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้ต้องรีบเปลี่ยนแปลงประเทศโดยด่วนนะครับรัฐบาลทหารเนี่ยไม่ควรยุ่งกับการเมืองอีกต่อไปแล้ว คุณไม่ดูประเทศจีนแม่งจังไรขนาดไหน ดูมันแดกอะไรแต่พิสดารนั่นนะ มันแดกอะไรแต่พิสดารอัปปี ไร้มนุษยธรรมนะเหี้ยมโหด ใช่ไหมครับ วันนี้เราต้องคบทั่วโลกนะไม่ได้คบแต่จีนจะอิงจีนได้ยังไงล่ะคิดโอ้จีนมีประชากร 1,400 คนมันซื้อเราที่ไหนเรา มีแต่มันส่งมาขายทุกวันเนี้ย วันนี้เราต้องคบประเทศที่แม่ง ซื้อไม่ใช่คบแต่ประเทศขายจีนมันไม่ซื้อ นะจีนมันไม่ซื้อมันขายอย่างเดียวไม่เห็นหรือไงไปคบจีนมันก็ชิบหายแล้ว ต้องคบประเทศที่เขาซื้อดิครับ ยุโรปอเมริกาเขาซื้อ ญี่ปุ่นเขาซื้อ ออสเตรเลียซื้อ มึงไปคบจีนเนี่ยชิบหายแม่งมันจะขายอย่างเดียวแล้ว มันมีทุกอย่างอะประเทศมันไม่มีอะไรมั้งอะ แล้วเราแม่งก็สร้างรอยร้าวขึ้นนะ อีหาหรือไทยนั่นก็ไปเจอไปทะเลาะกับอเมริกาไงเจอเขาตอบโต้ได้ 25,000 ล้านหายเลยเป็นไงครับ วันนี้จีนมาลงทุนเหี้ยอะไรแม่งก็ขนคนมันมาตลอดอ่ะ แล้วรัฐบาลจีนแม่งให้เงินด้วยนะในการเข้ามายึดเศรษฐกิจประเทศอื่นนะ จีนแม่งไปทั่วโลกแล้ววันนี้ รัฐบาลจีนแม่งให้เงินด้วยมึงมาลงทุนนี่ไม่มีเงินทุนบอกนะถ้ามึงจะมาลงทุนที่ไทยเนี่ยมันให้เงินมาด้วย แต่การลงทุนมันคือลงเพื่อกอบโกยนะเว้ยมันไม่ได้มาสนับสนุนเศรษฐกิจเรานะ เรานี่ก็โอ้จีนดีเหลือเกินนะครับตลาดจีนใหญ่มันซื้อยางเราก็โอ้โหเศรษฐกิจดีพอมันเลิกซื้อไอ้เหี้ยเราจะตายทั้งประเทศใช่ไหมครับ วันนี้เราต้องพัฒนาประเทศเราเป็นอุตสาหกรรมแล้วส่งสินค้าไปขายในยุโรปเพราะอย่างน้อยราคาเรายังแข่งขันได้ นะครับถ้าเราได้สิทธิพิเศษในฐานะประเทศที่เป็นพันธมิตร นะครับ ใช่ไหมค่าครองชีพเรา นะครับต่ำกว่าเขาเรามีแรงงานที่ถูกกว่าเขายังไงสินค้าเราก็ยังขายได้ถูกกว่าถึงแม้มีกำแพงภาษีเราก็ยังขายได้แต่ประเทศพวกนั้นเขาไม่มีที่ดิน ค่าแรงเขาสูงแล้วฉะนั้นเขาต้องเป็นประเทศผู้ซื้อ นะครับแต่เราเนี่ยยังค่าแรงยังต่ำอยู่แต่แม่งยังเสือกจะมาขึ้นค่าแรงให้สูงสูงอันนี้ก็ชิบหายแล้วครับ เศรษฐกิจก็ไม่ดีค่าแรงยังแพงกันนี่แม่งใครจะมาลงทุนประเทศมึง นะครับ ถึงบอกว่านายกไม่ใช่ใครก็เป็นได้นะเว้ย วันนี้นายกประเทศเราส่วนใหญ่มาจากกระบอกปืนนะครับ มีทหารมีกองทัพหนุนนะครับ ใครไม่มีกองทัพหนุนก็โดนยึดอำนาจ คุณคิดว่าฝรั่งมันไม่รู้เหรอการเมืองในประเทศไทย เขามีสถานทูตอยู่ก็เห็นสถานการณ์ นะคุณเห็นไหมคนในสถานทูตพูดไทยชัดแจ๋ว นั้นต้องรีบปรับเปลี่ยนประเทศให้เป็นประชาธิปไตยโดยเร็วแล้วก็ต้องยกเลิกระบบ สัตว์เลื้อยคลาน นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ในสากลโลกเขารับไม่ได้หรอกครับ เขาเลิกทาสมานานแล้ว ประเทศเขาเนี่ยครับเหยียดผิวยังไม่ได้เลยผิดกฎหมาย นะครับ เหยียดศาสนาเหยียดอะไรไม่ได้เชื้อชาติไม่ได้ทั้งนั้นเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่ของเราแม่งยัง กดขี่ ชนชั้นวรรณะ เด็กรุ่นใหม่มันนึกไม่เอาไงครับมันไม่ยอมเป็นจิ้งจกตุ๊กแกไงครับ งั้นไปเลยครับ จะอยู่ต่อเลยครับ อย่าถามเลยครับว่าคุณผิดอะไรครับ ตั้งแต่คุณเข้ามาคุณทำอะไรถูกบ้างถามผมดีกว่า ผมจะตอบได้ตั้งแต่คุณเข้ามาคุณทำอะไรถูกบ้าง สังคมเราวันนี้นะแม่งพยายามจะเอากะลาครอบ ปิดหูปิดปากประชาชนเลยครับ การกำหนดนโยบายประเทศมันควรจะกำหนดโดยประชาชนไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่นักกฎหมาย 4-5 ตัวมาเขียนกฎหมายจังไรจังไรนะวันนี้ประเทศเรานึกไปไม่ถึงไหนครับ ประเทศอื่นเขาขับเคลื่อนโดยประชาชนไปในประเทศ วันนี้มันดูนโยบายแต่อย่างทำให้ประชาชนเป็นลูกนกแจกเงินอย่างเดียวไอ้ชิบหาย ทำมาหาแดกกันไม่เป็นแล้วคนไทยอ่ะ ไม่ได้ไม่ดีก็แหกปากแบมือร้องขอ ขายข้าวไม่ได้ก็แหกปากน้ำมันปาล์มขายไม่ได้ก็แหกปาก แล้วจะไปสู้ใครก็ได้เฮียอยากจะไม่มีค่าแรงสูงมีเฮียอะไรนะก็แหกปาก ไม่เคยคิดจะแก้ปัญหาตัวเองเพราะระบบการศึกษาเราไม่เคยสอนให้คนไทยช่วยเหลือตัวเอง แล้วบางทีเด็กๆนะครับ เขาพยายามที่จะปลด ทุบกะลาไอ้แกก็ยังดึงกะลามาคุมไว้เหมือนเดิมนะไม่ยอมไปไหนดิมึงอีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว ปล่อยเด็กๆเลยครับ นะให้เด็กๆเขาได้มีโอกาสเลือกอนาคตเขาบ้าง ผมว่าผม ยังไงก็ได้ นะครับ เด็กๆเขาต้องอยู่และเติบโตบางคนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เหลืออีก 50-60 ปี ไอ้แก่หลายๆคนมึงจะอยู่อีก10 ปีหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยนะ กูว่าไอ้แก่บางคนที่กำลังกุมอำนาจอยู่ไม่เกิน10 ปีแม่งก็ตายแล้ว มึงจะอะไรกันนักหนาเฮ้ มึงจะอะไรกันนักหนามึงขนไปได้ไหมทรัพย์สมบัติอ่ะ แต่มึงกำลังจะทิ้งวิบากกรรมไว้ลูกหลาน นะเป็นประเทศที่ว่างเปล่า วันนี้นะมีตระกูลไม่กี่ตระกูลที่แม่งร่ำรวยนะ พวกนี้ก็ให้ทุนกับนักการเมืองพรรคการเมืองออกมานโยบายมาเห็นไหมครับมันเคยแตะต้องไอ้พวกเศรษฐีพวกนี้ไหมครับ มันแตะต้องในคนจนน่ะ แต่เวลาบ้านเมืองมีภัยก็มีแต่พวกคนจนเนี่ยเสี่ยงตายไปท้วง ไปต่อสู้นะท้ายสุดก็ได้แค่อนุสาวรีย์ พอถึงเวลาพวกประเทศกลับมามีประชาธิปไตยไอ้พวกเฮี้ยนี่ครับส่งตัวแทนพรรคการเมืองลงมา ใช่ไหมตั้งพรรคตั้งเบิร์กมาถึงเวลาก็ ทางด่วนเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยไอ้ชิบหายสร้างแต่กูยังเด็กๆจนกูแก่แล้วเนี่ย สร้างสมัยนู้นน่ะ เหล็กเส้นกิโลกี่บาท ปูนถุงกี่บาทสร้างมากี่ปีแล้วใช้มากี่ปีแล้วมันกำไรจะไม่รู้กำไรแล้ววันนี้มันขึ้นราคาเป็น40 บาท50 บาททางด่วนขั้นที่หนึ่งเนี่ย มันควรให้ประชาชนใช้ฟรีต้องนานแล้ว ทำไมจึงต้องให้เอกชนมาสัมปทานล่ะครับ เห็นไหม แล้วทำไมต้องขึ้นราคามันขาดทุนที่อะไรวะมึงสร้างตั้งแต่ชาติไหนแล้ว และเป็นทางด่วนที่แพงที่สุดด้วยนะ ขั้นที่หนึ่งใช่ไหมครับ ทำไมต้องรีบต่อสัญญาล่ะครับ ไอสัตว์ใครบริหารทางด่วนเจ๊งนี่แม่งมันไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ มันจะไปมีเฮียอะไรถนนนะก็วิ่งไปดิครับ มันมีกี่ตระกูลไหมที่ยึดสัมปทานอยู่ แล้วมันให้สัมปทานอะไรสัมปทานสิ่งที่เป็นสาธารณูปโภค เป็นความจำเป็นของประชาชนนะ ดูนโยบายแม่งเฮี้ยไหมล่ะ นโยบายแม่งเฮี้ยเลยอะไรที่มันเป็นความจำเป็นที่ประชาชนต้องใช้อ่ะ มันให้สัมปทานไอ้ชิบหาย ทำไมมึงไม่ให้สัมปทานรถเมล์วะ รถไฟไม่ให้นะเพราะแม่งเจ๊งเอกชนก็ไม่เอามันขาดทุนใช่ไหม แต่กูเอาอะไรทางด่วนนี่ BTS รถไฟฟ้า นะ การผลิตสุรา นะครับ กูเอา อะไรที่มันผูกขาด กูเอา ทำไมต้องรีบต่อสัญญา ทำไมวันนี้ไม่ใช้ระบบเก็บเงินอัตโนมัติทำไมต้องใช้คูปองฉีกอยู่เลย ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดใช้ระบบคอมพิวเตอร์นับรถมันก็จะรู้แล้วว่าวันนี้บริษัททางด่วนมันทำกำไรมหาศาลขนาดไหน แต่การใช้คูปอง มึงจะรู้ได้ไงว่ามันพิมพ์คูปองมากี่ใบ มึงจะเช็คได้ไง คุณเห็นไหมว่าช่องเก็บเงินอัตโนมัติแม่งน้อยกว่าช่องเก็บเงินสดอ่ะ ดังนั้นวันนี้ประเทศเราเนี่ยต้องเป็นประเทศประชาธิปไตยยกเลิกระบบสัมปทานทุกชนิดในประเทศนี้ อะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นสาธารณูปโภคที่ประชาชนใช้นะต้องรัฐบาลเป็นเจ้าของ ไม่ใช่เอกชนมาทำ รัฐบาลขาดทุนให้กับประชาชนได้แต่เอกชนมันยอมขาดทุนให้หรือเปล่าล่ะ แล้วคุณยังจะไว้ใจพวกนักการเมืองชั่วพวกนี้มันบริหารประเทศอยู่แล้วครับ งั้นต้องเรียกร้องให้การแก้รัฐธรรมนูญ มีประชาธิปไตยโดยเร็ว แล้วต้องปฏิรูปกองทัพ นะครับปฏิรูประบบราชการที่เป็นเต่าเรือเกลือทุกวันนี้ ข้าราชการไทยโคตรเยอะ2 ล้านกว่าคนมีประชากรอยู่60 กว่าล้านมีข้าราชการอยู่2 ล้าน ข้าราชการสั่งการจากส่วนกลางไงก็อืดอาดเป็นเรือเกลือไงครับ หน่วยงานไหนมั่งที่ประชาชนประทับใจลองบอกหน่อยหน่วยงานรัฐ วันนี้นะต้องทำยังไงได้ประชาชนเข้มแข็ง นะครับ วันนี้นะมีอย่างเดียวที่ประเทศนี้เข้มแข็งคือกลไกรัฐ และกฎหมาย เข้มแข็งชิบหายเลยครับใครก็สู้แม่งไม่ได้ ข้าราชการดูดิมันใช้กฎหมายกับเรานะ มันบอกให้เราไปเอาสำเนาบัตรประชาชนเรายังต้องยอมมันเลย ไม่เอามามันไม่ทำให้อ่ะ ใช่ไหมครับ ทั้งนี้แม่งมึงปริ้นให้กูก็ได้ เราไปติดต่อหน่วยงานราชการ มันขอสำเนาทะเบียนบ้านก็ต้องกลับไปเอาให้มันนะ ใช่ไหมไม่มีให้มันมันไม่ทำให้นะ คุณไปธนาคารเนี่ยคุณถือบัตรประชาชนไปใบเดียวนะคุณจะเปิดบัญชีแบงก์ก็เปิดให้คุณได้ เห็นไหมครับ นี่เหรือประเทศประชาธิปไตย ประชาธิปไตยประชาชนต้องเป็นใหญ่ก็ไม่ใช่ข้าราชการ ประเทศนี้ทหารเป็นใหญ่ตำรวจเป็นใหญ่ อธิบดีกรมกองต่างๆใหญ่หมดพวกนี้เกษียณมาแม่งมีเงินเป็นพันล้านหมด แล้วยังมีดาราจังไรบอกว่าปฏิรูปคือการล้มล้างมึงเรียนมาจากโรงเรียนไหนวะไอ้เหี้ย ปฏิรูปแปลว่าล้มล้างไอ้สัตว์ ฮะ กูเปิดเด็กยังไงกูก็แม่งปฏิรูปการ reform ใช่ไหม มันก็ทำให้ดีขึ้น มึงบอกปฏิรูปเท่ากับล้มล้างไอ้ชิบหายมึงจะโหนไปถึงไหน เงินบริจาคมึงช่วยชี้แจงด้วย โง่แล้วเสือกอวดฉลาดไอ้สัตว์ มีหน้าเสียบอล